ขอเรียนเชิญท่านสันติพร้อมพัฒน์ค่ะ
ครับ นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็ท่านสส พรรคพลังประชารัฐ รวมถึงท่านสื่อมวลชน นะครับ จำนวนมากนะครับ แล้วก็ว่าที่ ผู้สมัคร รับเลือกตั้งของ ภาคใต้ของเรานะครับ วันนี้ นะครับ ได้สามารถประกอบสัมมาอาชีพ นะครับตลอดจนส่งเสริมสร้างเสริมให้เขาเหล่านั้น นะครับ มีความรู้ความสามารถสามารถที่จะนะครับ ควรจะเป็นนะครับวันนี้เราได้ ว่าที่ผู้สมัครนะครับ สิบเก้าท่านนะครับที่มีอุดมการณ์ที่จะลงไปดูแล พี่น้องประชาชนในจังหวัดชายแดนในจังหวัดภาคใต้ของเรา
ภาพรวมเราได้เปลี่ยนแปลงแนวทางต่างๆจากการ ปราบปรามจับกุมธรรมดานะครับเราเพิ่มเติมในเรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สิน ซึ่ง จะสำเร็จเรียบร้อยและเป็นงานที่สามารถปราบปรามยาเสพติดได้ในจังหวัดภาคใต้มีหลายจังหวัดครับที่นิยมในเรื่องของ ใบกระท่อมนะครับใบกระท่อมรัฐบาล ของพลังประชารัฐนะครับ
นะคะระนองหนึ่งเดียวนะคะนายพงศกรพรหมสุวรรณเขตหนึ่งค่ะ ลำดับต่อไปค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนายสุนทรรักรงเขตหกค่ะ เขตสองพังงาค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจังหวัดกระบี่ค่ะนายศิวกรเก่งชวดเขตหนึ่งกระบี่ค่ะ ค่ะลำดับถัดไปนะคะนายสรวิทย์คชากรเลขานุกิจเขตสองค่ะ ลำดับถัดไปจังหวัดตรังนะคะดรกิติพงศ์ผลประยูรเขตหนึ่งตรังค่ะ ลำดับต่อไปค่ะนายทวีสุรบาลเขตณัฐพงษ์ใจสมุทรเขตสามตรังค่ะ ลำดับต่อไปนะคะพลตำรวจตรีบรรลือชูเวชเขตสี่ตรังค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์เขตหกตรังค่ะโอ้โหมี เอฟ ซี ด้วยนะคะ ขอขอ ขออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอแค่เป็นภาพ
เดี๋ยวเพิ่งยืดพี่เดี๋ยวค่อยมานิ่งก่อน